สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Molly Healing Tears นะคะ วันนี้เฟิร์สก็จะมาทำคลิป random ในหัวข้อข่าวดีสุดว้าวของคุณ ก่อนอื่นเฟิร์สก็ต้องขอขอบพระคุณทุกคนที่ไม่กดข้ามโฆษณา กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันเสมอมา แล้วก็สำหรับใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวเฟิร์สแปะช่องทางการติดต่อไว้ใต้คลิปนะคะ โอเค เรามาเริ่มจากเช็คพลังงานกันก่อนเลยนะคะ ขออนุญาตครูรู้ครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตนของทุกๆคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ พลังงานในช่วงนี้ทุกคนเป็นไงกันบ้างคะใบแรก Two of Cups ว้าว ใบที่สองนะคะ Eight of Wands <coughs> ใบที่สาม Four of Cups ใบที่สี่นะคะ Four of Swords เฟิร์สปิดไฟแป๊บหนึ่ง โอเค น่าจะเห็นหน้าไพ่ชัดขึ้นนะคะ แล้วก็ใบที่ห้า Six of Cups ใบที่หกนะคะ Seven of Wands ใบที่เจ็ด Two of Swords ใบที่แปดนะคะ Six of Pentacles ใบที่เก้า ว้าว Ten of Cups แล้วก็ใบที่10ค่ะ The Emperor ใต้สำรับเป็น The Lover คืออะไรเอ่ย งงมาก มันขึ้นมาเชิงความรักไปหมดเลยอ่ะ ไอฉันก็งงนะเนี่ย อาจจะเป็นการประสานตัวตนก็ได้นะ บางทีอาจจะเป็นการแบบเหมือนกลับมารักตัวเอง เป็นช่วงเวลาที่แบบเหมือนคุณรู้สึกรักตัวเองก็ได้ รู้สึกหลงรักตัวเองกลับมาเหมือนประสานกับภายในก็ได้ในหนึ่งกรณี แล้วอีกกรณีหนึ่งก็คือเหมือนแบบตอนนี้มันเป็นความ fulfill อ่ะ มันมีความโรแมนติกหรือว่าได้เจอคนที่ใช่ก็ได้นะ มันจะเป็นไปได้ไหมอะถ้าเกิดว่าอ่านไปในแนวความรักก็ปกติเฟิร์สก็ไม่ได้ค่อยอ่านไปในแนวความรักเนาะ ก็อ่ะนิดนึงละกันเผื่อว่ามี2กรณีเนาะขึ้นมาเพราะว่าใต้สำรับเป็น The Lover แล้วก็2ถ้วย keyword คือ love เห็นไหมความรักเฟิร์สคิดว่าน่าจะแบบเหมือนใช้ความรักนำทางมากขึ้นก็ได้ เหมือนก่อนหน้านี้คือไม่รู้ว่าคุณเจอสถานการณ์ไหนมานะคะ มันมีความที่แบบ มีความเซ็งเซ็งเบื่อเบื่ออยู่บ้าง หรือว่าช่วงแบบสถานการณ์มันหยุดนิ่งอ่ะ มันหยุดชะงักไปหมดเลย นิ่งๆทื่อๆ หรือคุณปล่อยวางมากขึ้นก็ได้ ในเรื่องของความสัมพันธ์ ในเรื่องของความรัก ในเรื่องของอะไรต่างๆนานา จนทำให้คุณตระหนักรู้บางสิ่งบางอย่าง แล้วมันมีความสุขมากขึ้น มันมีความสงบสุขมากขึ้น หลายๆคนนะคะ เหมือนคุณเป็น The Emperor คุณเป็นจักรพรรดิอ่ะ คุณแบบ เป็นคนที่มี power ในตัว แต่ก็ค่อนข้างที่จะมีเขาเรียกอะไรอะ มีใช้ความคิด ใช้เหตุผล ต้องมีเหตุมีผล ฉันถูกต้องเสมอ อะไรใดๆ จะเป็นฟีลนี้หรือเปล่าทุกคนคะ เพราะว่ามีไพ่บุคคลขึ้นมาใบเดียวเลยอะ คือเป็นไพ่ใหญ่มาก The Emperor เป็นจักรพรรดินะคะ มีตำแหน่งที่สูง เป็นคนที่มีอำนาจ มีบารมี เป็นคนที่มีประสบการณ์เยอะอะไรใดๆนะคะ แล้วก็ จะเป็นคนเป๊ะ ดูเหมือนดุนะ แต่คือจริงๆแล้วคุณเป็นคนที่มีจิตใจที่เมตตาสูงมากๆ มีเมตตาจิตสูงมากๆ ถึงแม้ว่าภายนอกของคุณอาจจะดูแบบดุดุ ดูเคร่งขรึม ดูแบบ ดูดุอ่ะ ดูแบบจริงจังอะไรเงี้ย แต่แบบจริงๆแล้วข้างในคืออ่อนโยนมากนะ คืออ่อนโยนคือมีความแบบ น่ารักอยู่ข้างในอะไรเงี้ย มีความใจดีอะไรใดๆนะคะ ก็อาจจะมีช่วงเวลาที่ได้นึกถึงเรื่องราวเก่าๆบ้าง ก็เป็นได้นะคะ 6ถ้วยขึ้นมาเหมือนแบบได้กลับมาทบทวนบางสิ่งบางอย่าง เหมือนมาแบบอยู่กับตัวเองมากขึ้น หรือได้ทบทวนเรื่องราวต่างๆในชีวิตที่มันเคยเกิดขึ้นกับเราจนแบบเหมือนได้ตกตะกอนความคิดบางสิ่งบางอย่างนะคะ แต่มีหนึ่งในนั้นก็คือมี2ดาบขึ้นมา มันขึ้นว่า peace เนาะ keyword คือ peace เฟิร์สคิดว่ามีบางสิ่งบางอย่างมันเกี่ยวกับเรื่องของความสงบก็ได้หนึ่งเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือไม่ตัด ไม่ใช่สิ ไม่เลือก ตอนนี้เหมือน มีอะไรสองทางให้คุณต้องตัดสินใจหรือต้องเลือกอะ แต่คุณไม่เลือกอะ หรือยังเลือกไม่ได้ หรือกำลังจะเลือกได้ก็ไม่รู้นะคะ มีประมาณเนี่ย3อย่างเนี่ย ไม่เลือกหรือเลือกไม่ได้ หรือว่ากำลังจะเลือกได้ก็ได้ แต่เฟิร์สคิดว่าหลายๆคนน่าจะกำลังเลือกได้ ก่อนหน้านี้ถ้าเกิดว่ามันมีเหตุการณ์อะไร2อย่าง 2แง่ 2มุม 2งาม 2ดาบ 2อะไรก็ตาม <coughs> คือทำให้คุณแบบ เอายังไงดีอะ ฉันไม่ตัดสินใจดีกว่า เรื่องเนี้ยขอไม่ตัดสินใจ ไม่เลือก สมมุติถ้าแบบมีคนเข้ามา2คนอะไรเงี้ย คุณก็แบบขอไม่เลือกดีกว่า ขออยู่แบบเนี้ย ไม่อยากเป็นคนที่ผิด ไม่อยากเป็นคนที่อะไรเงี้ย ขออยู่แบบนี้ไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย ซึ่ง มันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ใช่ไหม ก็ต้องตัดสินใจนะคะ แต่สุดท้ายแล้วคุณจะตัดสินใจได้ หรือถ้าก่อนหน้านี้คุณแบบมีอะไรนะ มีแบบปัญหา หรือมีสถานการณ์อะไรเข้ามาแบบเทส หรือเป็นบททดสอบ เฟิร์สคิดว่าจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือคุณนะ เพียงแค่คุณอาจจะมีความแบบ ฉันดูแลตัวเองได้ ฉันช่วยตัวเองได้ มันมีความเหมือนอีโก้ข้างในอ่ะ เฟิร์นไม่ได้ว่านะ แต่ว่าพลังงานมันออกมาแบบนี้ทุกคน คือมันมีความที่แบบ คุณไม่ค่อยบอกปัญหาอะไรกับใครอ่ะ โดยเฉพาะแบบ คนรอบข้าง คนรักหรืออะไรเงี้ย คุณก็ไม่ค่อยพูดนะ คุณจะเป็นคนที่แบบนิ่งๆ ชอบเก็บ ชอบทำฟอร์ม มีฟอร์มเยอะอะไรใดๆ แต่ถ้าเกิดว่าแบบคุณโสดอะไรเงี้ย ก็จะเป็น feel ที่แบบ คือ ไม่เล่าให้ใครฟัง เล่าปัญหาให้ใครฟังก็คิดว่ามันไม่ได้มีประโยชน์อะไรอะฉันแก้ไขเองดีกว่าอะไรเงี้ย ถึงเล่าไปอะไรเงี้ย แต่เฟิร์สคิดว่าเหมือนจะมีเจอกัลยาณมิตรหรือเจอแบบใครเข้ามาแบบช่วยเหลือก็ได้นะ มันมาแบบ ถ้าไม่ใช่เวช่วยเหลือก็จะเป็นคุณนั่นแหละ ที่จะไปช่วยเขา แล้วก็คุณอยู่ในช่วงเวลาที่ protect พลังงานตัวเอง protect พลังงานตัวเอง หรือมีอะไรที่ต้องต่อสู้ในเรื่องของความรักก็ได้นะคะ มี2แบบ ก็งงเหมือนกัน ก็อ่านไปทั้ง2แบบเลยละกัน เผื่อว่ามี2กรณีเข้ามาเนาะ เพราะไพ่มันก็ไม่ได้แบบเจาะจงไปทางไหนทางนึง ก็คือเป็นช่วงที่ protect พลังงาน แบบว่า ปกป้องพลังงานเป็นและ แบบว่ารู้จักวิธีการเคลียร์พลังงานลบ รู้พลังเรื่อง รู้เรื่องคร่าวๆเกี่ยวกับพลังงานก็ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดไม่รู้ก็ลองไปศึกษาเพิ่มเติมก็ได้ค่ะ เวลาที่แบบเหมือนพวกอัตตา กิเลส หรือความโกรธ ความแค้น ความอะไรต่างๆ ความกลัว ความไม่มั่นใจ เป็นพลังงานที่ความถี่ที่ต่ำ มักจะดึงดูดอะไรเข้ามาใช่ไหม ส่วนถ้าแบบความรัก ความเบิกบาน ความมีเมตตา ความแบบมั่นใจ ความเชื่อมั่นอะไรเงี้ย ความเบิกบานอะไรต่างๆ ก็จะเป็นความถี่ที่สูง ก็จะดึงดูดแต่สิ่งดีๆเข้ามา เหมือนคุณแบบพอเฟิร์สคิดว่าคุณน่าจะเข้าใจเรื่องของแบบพลังงานพวกนี้แล้วนะคะ แบบพลังงานลบ พลังงานบวกอะไรต่างๆ โอเค ต่อไปนะคะ อีกกรณีนึงคือเหมือนมีเรื่องที่คุณจะต้องเหมือนแบบต่อสู้ฝ่าฟัน แต่ยังไงก็ผ่านไปได้แน่นอนอะไม่รู้ว่าเป็นเรื่องของความรักหรือเปล่า หรือเป็นการ หรืออีกเรื่องนึงก็คือการเชื่อมต่อกับตัวตนภายในของตัวเอง การประสานรวมตัวตนเหมือนแบบต้องใช้เวลาโฟกัสตัวเอง อยู่กับตัวเองสักแบบระยะนึง หรือว่าไปเรื่อยๆก็ได้ เพราะจริงๆเราอะต้องเชื่อมต่อกับตัวเอง บ่อยๆที่สุดสม่ำเสมอเท่าที่จะทำได้ บางคนก็อาจจะเชื่อมได้แบบ 100% แล้วก็ได้ นะคะแต่ถ้าเกิดว่าใครที่ยังเชื่อมไม่ได้ก็คือเหมือนแบบอยู่กับตัวเองเยอะๆ คุยกับตัวเองเยอะๆ หรือว่า ทำความเข้าใจกับตัวเอง ถามตัวเองว่าแบบ เนี่ยฉันชอบอะไรกันแน่สุดท้ายที่สุดแล้วอ่ะ ฉันชอบอะไร หรือชีวิตแบบบั้นปลายของฉัน ฉันต้องการชีวิตแบบไหน เฟิร์สคิดว่าคุณแบบเหมือนต้องการชีวิตแบบง่ายๆสบายๆ แบบสงบสุข มีอิสรภาพ โดยที่ไม่ต้องมามีแบบมีนู่นมีนี่ให้คิดเยอะให้ปวดหัวไม่ต้องมีปัญหาอะไรอ่ะ มันแบบเป็น เป็น feel แบบง่ายๆอ่ะ นะคะ เพราะว่าหลายๆอย่างเหมือนเฟิร์สเห็นแบบเหมือนคุณก็อาจจะปล่อยวางหลายๆเรื่องไปแล้วก็ได้นะคะ ปล่อยวางแบบเยอะมากแล้วนะคะ ก็เป็นอะไรที่ดีเหมือนกัน โอเค ต่อไปเรามาดูกันนะคะว่า ข่าวดีอะไร ข่าวดีสุดว้าวของคุณคือเรื่องใดบ้าง ดูสองใบนี้ยังเป็น The Emperor เลยกับ The Wheel of Fortune <laughs> ข่าวดีสุดว้าวนะคะ คือเรื่องใดบ้าง ที่ไพ่บอกหน่อยนะจ๊ะ ข่าวดีสุดว้าว ของทุกคนที่เข้ามาดูคลิปคือเรื่องใดบ้างคะ โอ้โห ดูให้เต็มสองตาทุกคนมันขึ้นมาแบบ double เลยอะ สองถ้วยค่ะ เกินไปไหม ถามจริง งงมาก พลังงานเฟิร์สหรือเปล่าเนี่ย <laughs> พูดแล้วก็เขิน คือ เปล่าไปก่อน เปิดก่อน อ่ะ รู้สึกว่ามันจะแบบมีซ้ำนะเนี่ย ข่าวดีสุดว้าวเหรอ แกฉันก็เขินแทนนะเนี่ย ใครที่โสดเนี่ย หรือถ้าใครไม่โสดก็คือแบบ คุณอาจจะหลอมรวมตัวตนกับภายใน หรือว่าเจอกัลยาณมิตรก็ได้นะคะ อ๋อน่า เฮ้ย ทำไมมันออกมาแนวเนี้ย จะอ่านดีไหมเนี่ย งงมาก คุณจะเจอกับรักครั้งเก่า ถ้าไม่ใช่ภพชาตินี้ ก็เป็นจากอดีตชาติก็ได้ อ่ะ ขอไปในเวนี้เลยละกัน ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ขึ้นมา2ใบขนาดนี้ทุกคน คือมันเหมือนแบบ มันอย่างหนึ่งมันต้องมีความชัดเจนก่อน แล้วก็ปล่อยวางบางเรื่องก่อนอะเฟิร์นไม่รู้ว่าคืออะไรนะ ถ้าเกิดคุณเป็นพลังงาน masculine พลังงานผู้ชายอะ คุณอาจจะเจอผู้หญิงคนนี้ก็ได้ ผู้หญิงคนที่แบบ สื่อสารเก่ง แบบว่ารู้วิธีการพูด มีไหวพริบปฏิภาณ มีปฏิภาณไหวพริบในการพูด มีวาทศิลป์ มีเขาเรียกอะไรเสน่ห์ทางวาจา เป็นคนที่ชัดเจนเด็ดขาดเด็ดเดี่ยว แต่ถ้าเกิดคุณเป็นผู้หญิงนะคะ ก็แบบ ก็จะเจอ feel เนี่ยเป็นคนที่แบบชัดเจนเขาคนนี้จะมีวาทศิลป์เป็นคนที่แบบเจ้าบทเจ้ากลอนเป็นแบบอะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะก็สลับได้พลังงานเฮ้ยนี่ฉันแบบว่ามาอ่านความรักแล้วเหรอเนี่ยถ้าเกิดว่าใครที่แบบว่าไม่ใช่ ผู้ชมใหม่ที่มาดูเฟิร์สคลิปใหม่นะคะก็จะรู้ว่าเฟิร์สไม่ค่อยอ่านเรื่องความรักเลยแต่ว่ามันมาเข้าเรื่องเนี้ยก็นิดนึงแล้วกันเนาะเรื่องสุดว้าวมันเป็นข่าวสุดว้าวอ่ะข่าวดีสุดว้าวสำหรับคุณ เฮ้ยคุณจะเจอคู่เหรอ คู่จากอดีตชาติอะ แต่แบบไม่เฟิร์สได้ที่เฟิร์สไม่ค่อยดูเรื่องความรักใช่ไหมเพราะเฟิร์สแบบเหมือนแบบบางทีก็แบบแอบแบบรู้สึกผิดนะมันมีความแบบคิดแทนอะคิดแทนหลายๆคนว่าแบบเฮ้ยกลัวว่าจะไปยึดเรื่องความรักยึดติดเรื่องความรักแต่ตอนนี้คือเหมือนเฟิร์สก็เปิดใจมากขึ้นแหละ ว่าแบบ คือแต่ละคนมีวาระมีช่วงเวลาเนาะ อ่ะต่อค่ะ โอ๊ยอะไรเนี่ย The Hierophant มีคำหนึ่งที่มันขึ้นมาตอนแรกแต่ฝนไม่แน่ใจมันคือคำว่าแต่งงานหรือเปล่าคู่ที่จะได้แต่งงานด้วยกันหรืออีกอย่างหนึ่งคือเป็นคู่ที่แบบเหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์แบบโดนบันดาลให้แล้วอะไร feel นั้นนะคะซึ่งก่อนหน้านี้ คุณอาจจะเคยผิดหวังกับเรื่องความรักมาก่อนเราก็แบบเหมือนพอปล่อยวางปุ๊บอะแล้วก็แบบเหมือนอยู่กับตัวเอง ไม่ได้สนใจแล้วเรื่องความรักคือมันอยู่ได้ด้วยตัวเองแล้วอะไรเงี้ยมันก็อาจจะมีเข้ามาหรือถ้าเกิดว่าคุณมีแบบ แต่ถ้าเกิดยังไม่มีนะ ขออภัยค่ะเมื่อกี้นาฬิกาปลุกมันตัดไปถ้าเกิดว่าคุณมีแล้วก็แสดงว่าแบบ เป็นกัลยาณมิตร เป็นกัลยาณมิตรหรืออะไรเงี้ยเหมือนแบบเป็นเพื่อนเข้ามาแบบจากที่แบบ มันแบบทื่อๆมันนิ่งๆมานานอะไรเงี้ยหลังจากที่คุณเยียวยาตัวเองได้สักพักหนึ่งแล้วก็ได้นะคะจากบาดแผล ก่อนหน้านี้อะไรเงี้ย โอ้ยมันมีไพ่คู่ขึ้นมา King of Cups กับ Queen of Swords เหรอ ว้าว The Emperor ก็ขึ้นมา ข่าวสุดว้าว ฉันก็เริ่มงงแล้วนะ Death มีบางอย่างจะต้องตัดสินใจโอเคจะต้องพูดคำนี้ นะคะเดี๋ยวทุกอย่างจะชัดเจนมากยิ่งขึ้น ใต้สำรับเป็น Judgment ค่ะโอเค สิ่งที่คุณรอคำตอบหรือคุณสงสัยอะไรก็ตามอ่ะเดี๋ยวคุณจะได้รับคำตอบในที่สุดนะคะณตอนนี้ถ้าเกิดว่ามีอะไรที่จะต้องตัดสินใจ มีอะไรที่ต้องเลือกก็ต้องตัดสินใจนะคะ อยู่กับตัวเองเยอะๆ ใช้หัวใจนำทาง ใช้ความรักนำทาง ใช้ความรู้สึกนำทาง ฟัง intuition ของตัวเอง ฟังสัญชาตญาณของตัวเอง ตัวเองมั่นใจในเซนส์ตัวเอง แต่ว่าบางทีต้องแยกให้ออกด้วยนะว่าแบบ เฮ้ย มันคือความคิด มันคือการมโน หรือมันคืออะไร อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ค่อยๆเป็น ค่อยๆไปค่ะ แต่ว่าไม่ว่าคุณจะตัดสินใจยังไงก็ตาม มันดีกับคุณเสมอค่ะ มันดีเสมอคือสมมุติตัดสินใจทางนี้ใช่ไหม คุณก็จะได้เรียนรู้ คุณจะได้เรียนรู้ในทุกๆทาง สมมุติว่ามันมีแบบอะไรที่แบบมันแลดูยากสำหรับคุณอะนั่นก็คือเป็น challenge หนึ่ง เป็นความท้าทายหนึ่งที่คุณยังไงก็ผ่านไปได้ มันอาจจะแบบ แต่ว่าคนเราอะเนาะ แค่ไม่ชอบความแบบการเปลี่ยนแปลง ความท้าทายอะไรอย่างเงี้ย มันเหมือนแบบ มันมีความที่แบบ มันเหมือนเป็นนิสัยแบบติดกันไปแล้วอะกับมนุษย์ กับคนเราอะ แต่ว่าสำหรับคุณเฟิร์สคิดว่า เรื่องขี้ประติ๋ว จิบจิบจอยจอยนะคะ ก็พลังงานก็ประมาณนี้ เฟิร์สรู้สึกว่าเหมือนแบบ ทุกอย่างมันจะชัดเจนมากยิ่งขึ้น อะไรที่สงสัย อะไรที่คุณรอคอย คำตอบนะคะ ใกล้ถึงวันพิพากษาแล้ว เตรียมให้ดีๆ แล้วก็อะไรอ่ะ Seven of Swords ขึ้นมาได้ไง เฟิร์สขอขยายหน่อย Seven of Swords คืออะไรจ๊ะ มาทำไมเดี่ยวๆโดดๆ ว้าว คุณจะสมหวังนะเนี่ย เฮ้ย แต่ว่าต้องระวังเรื่องของอันนี้ด้วย ต้องระวังเรื่องของ third party ถ้าเกิดเป็นเรื่องความรักจริง ไหนๆก็มาในเรื่องความรักแล้วละกัน ก็ขอให้คนโสดได้ใจฟูกันบ้าง เป็นข่าวดีให้คนโสดหน่อยละกันพะ เปิดประเดิมไปเลยนะคะ ก็สำหรับใครที่ เข้ามาฟังแล้วมีคู่ก็ไม่เป็นไร ก็ถือว่ามาฟังแบบนิทานปรัมปรา <laughs> ก็ให้ระวังเรื่องของ third party รักสามเรา รักสามคน สองสามคนขึ้นไป เพราะจะทำให้เราสร้างสัญญาไม่จบไม่สิ้น เมื่อไหร่ที่มีเรื่องนี้เข้ามาให้ตัดสินใจจงรู้ไว้ว่าสิ่งที่ไพ่กำลังจะเตือน หรือกำลังจะบอกคุณคือ คุณจะต้องเลือก คุณจะต้องหยุด ไม่งั้นมันจะเป็นการสร้างพันธสัญญาไม่จบไม่สิ้น สร้างบ่วงกรรมไม่จบไม่สิ้น มันจะพัวพันไปต่อ แล้วสิ่งที่คุณเจอมันไม่น่า มันไม่ค่อยดีเอาซะเลย มันที่คุณจะเจอ เขาเรียกอะไร ผลน่ะ ผลที่มันจะตามมาทีหลังอ่ะ มันจะไม่ค่อยดีซะเลย ถึงแม้ว่าตอนนี้ปัจจุบันอ่ะ สมมติว่าถ้ามันมีเหตุการณ์นั้นเกิดมาขึ้นมาจริงๆ ปัจจุบันมันอาจจะแบบเอ้ยมีความสุขไปได้เรื่อยๆอะไรเงี้ยแต่ อนาคตค่ะ มันจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนสิ่งที่เราทำเราจะได้รับผลเช่นนั้น ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง จริงๆนะทุกทุก ทุกทุกสิ่งที่เกิดขึ้นไม่มีเรื่องบังเอิญ ล้วนมาจากการกระทำของเราทั้งสิ้นถึงแม้ว่าเราอาจจะยังนึกไม่ออก สมมติปัจจุบันเนาะเราเจอปัญหามากมายสมมติตอนช่วงที่เราเจอปัญหามากมายเจอโรคเจอนู่นเจอนี่เจอนั่นก็เป็นผลมาจากอดีตแต่ถ้าเกิดว่าเฮ้ยนะสมมติเรื่องโรคละกัน ยกตัวอย่างเรื่องโรค โรคภัยไข้เจ็บอะไรเงี้ย ถ้าเราแบบถ้าเกิดว่าในอดีตเราดูแลสุขภาพร่างกายกินอาหารที่มีประโยชน์นู่นนี่นั่นหรือออกกำลังกายตลอดอะไรเงี้ย แล้วเราป่วย อันนั้นน่ะมีเหตุละถ้าไม่ใช่ในอดีตก็เป็นอดีตชาติ แต่ บางอย่างก็มาจากอดีตอย่างเช่นแบบตอนนี้เราแบบเอ้ยน้ำหนักขึ้นอ้วนขึ้นเยอะเลยไขมันอะไรอย่างงู้นอย่างนี้เลือดนู่นนี่นั่นแบบปวดท้องอะไรเงี้ยก็ลองไปดูว่าในอดีตเรากินแบบไหน เราได้ออกกำลังกายบ้างไหมได้ดูแลสุขภาพบ้างไหมทุกอย่างมาจากการกระทำของเราทั้งสิ้นค่ะ ไม่ต้องไปโทษฟ้าโทษดินเลยบางทีมันอยู่ที่เราหมดเลยเพียงแค่เราอาจจะไม่รู้ก็ได้ในบางประการในบางเหตุผลก็ไม่ต้องไปค้นหาคำตอบถ้าเกิดว่า มันแบบ เขาเรียกอะไรมันยากที่จะหาคำตอบอะไรเงี้ยบางอย่างเราก็จำไม่ได้บ้างหรือจำได้บ้างก็ขอให้รู้ไว้ว่า มันยุติธรรมที่สุดแล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับเราไม่ว่าจะเจอเรื่องอะไรมาขอแค่ถ้าเกิดว่าอยากให้แบบพวกบ่วงกรรมเรามันซาใช่ไหมมันแบบมันบานเบาบางลงแล้วดีขึ้นเรื่อยๆก็คือทำปัจจุบันให้ดีที่สุด เลือกทำในสิ่งที่ดีเลือกทำแต่กรรมดี สิ่งที่ไม่ทำให้ตนเองและผู้อื่นเดือดร้อนนะคะในภายหลัง หรือในภายหน้าก็ตาม อะไรก็ตามที่รู้สึกว่าเอ้ยสิ่งนี้มันผิดอะถอนตัวออกมาได้ทันก็ยิ่งดีค่ะถึงแม้ว่าเราจะเคยผิดพลาดเราสามารถเริ่มต้นใหม่ได้เสมอไม่ว่าต่อให้เคยจะผิดพลาดขนาดไหนเป็นคนแย่ขนาดไหนมองตัวเองแบบแย่ขนาดไหนทุกคนเริ่มต้นใหม่ได้เสมอคุณก็เช่นกัน นะคะอันนี้ก็โอ้ทำไมไปเรื่องนี้เฉยเลย ก็ขออภัยนะคะถ้าเกิดว่าเฟิร์สแบบเหมือนพูดหรือก้าวล่วงประการใดแต่ว่าหน้าไพ่นะเฟิร์สจะบอกว่าโอเคมากๆมันอาจจะเป็นการเฉลิมฉลองก็ได้ความสมหวังความปรารถนาแล้วก็การเฉลิมฉลองเกิดขึ้นนะคะ เฟิร์สก็อาจจะสอดแทรกอะไรนิดๆหน่อยๆนะคะเผื่อเป็นประโยชน์กับใครบางคน แล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะบ๊ายบายค่ะ